ป่าชายเลนเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญ สร้างประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเล และยังเป็นต้นทางสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพของป่าชายเลน บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มุ่งมั่นสานต่อความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาสังคม ชุมชนในพื้นที่ และพนักงานในองค์กร อนุรักษ์ ฟื้นฟู และเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนให้กับประเทศ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน CPF ดำเนินโครงการ CPF ปลูกปั่นป้องป่าชายเลน อนุรักษ์ฟื้นฟู และเพิ่มพื้นที่ป่าไปแล้ว รวม สี่พัน ไร่ สร้างสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของทุกชีวิต พร้อมปลูกฝังเด็กและเยาวชน มีจิตสำนึก รักธรรมชาติ เป็นแนวร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไปด้วยกัน นอกจากสนับสนุนยุทธศาสตร์ประเทศไทย เพิ่มผืนป่าชายเลน ยังสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติด้วย ขณะเดียวกัน ผลสัมฤทธิ์ของโครงการ มิติด้านสิ่งแวดล้อม ผืนป่าชายเลน ช่วยรักษาระบบนิเวศชายฝั่ง ด้านเศรษฐกิจและสังคม ส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ และการรวมตัวของชุมชน พัฒนาพื้นที่สู่การเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชน ที่มีอัตลักษณ์ของตนเองอย่างโดดเด่น อาทิวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว วิถีชุมชน ตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยอง วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชน ตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร และวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่าง จังหวัดตราด ตลอดจนการส่งเสริมคู่ค้าธุรกิจ ร่วมปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าอย่างยั่งยืน